อัปเดตวิวจ้า ได้มีโอกาสแวะผ่านอีกทีเนาะ บรรยากาศดีมากค่ะ บรรยากาศ เย็นสดชื่นมาก อันนี้หมากเหมาป่าเด้อค่ะนี่ แต่ว่าเพิ่นอยู่สูง มีนกเพิ่นมาบินนำ นกเพิ่นมากินนำ
ปลาร้าบ้านผมนี่สะอาดดีเลยบ้านผม ผมเป็นคนหา
บรรยากาศดีมากนะคะ เป็นการเดินทางอีกรอบเด้อค่ะเด้อ นะ ช่วงเช้าเนาะ บรรยากาศ
เที่ยวอะไรมากครับเที่ยวนะ เที่ยวอะไรมากครับ ฮะ เที่ยวอะไรมาก
เป็นการเดินทางนะคะ ทุกท่านสุผู้สุคน ตรงนี้จะมาหาเก็บเห็ดกันเยอะมากนะพี่น้องนะ ดูสิ รถเต็มสองข้างทางนะ เฉพาะเห็นนะ อยู่ภายในอีกเด้อพี่น้อง อยู่แถวแถวขอบด้านในอีกนะ เห็ดออกค่ะ เห็ดออกเยอะมากเลยนะ รถรางจอดนะ หาเก็บเห็ดกันนะคะ บ่แม่นหยัง เขานี่แหละค่ะ เห็ดออกเยอะมาก ตรงจุดนี้อีกต่างหากเด้อค่ะ อีกหม่องหนึ่งค่ะ ปู๊นถึงนะ เพิ่นมาจอดเก็บเห็ดเด้อค่ะนี่ บ่ได้มาจอดหยัง เต็มนะคะ อยู่แถวนี้ ตรงนี้เพิ่นก็เอิ้น อันเรียกว่าโค้ง 44 นะพี่น้อง ค่ะเนาะ ไปดีปลอดภัยเนาะค่ะเนาะ ในการเดินทาง เห็ดออกนี่เต็มสองข้างทางเลย รถเพิ่นมาจอด เห็ดออกหลายค่ะ เห็ดออกเยอะมาก อยากมาเก็บอยู่แต่ว่าบ่ว่างเนาะค่ะ บ่มีเวลาพุ้นน่ะ นะ เป็นบรรยากาศการเดินทางเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนี้ก็หน้าวัดเขาบังเหิย สองข้างทางก็นี่แหละ ค้าขายเนาะ นี่แหละค่ะ ถนนเพิ่นก็ <coughs> โทษที เริ่มเฮ็ดเนาะค่ะ เริ่มก็เฮ็ดไปแล้วล่ะ แต่ว่าสี่เลนก็สิมาอยู่ ตรงนี้จะเป็นทางแยกเข้ากรมอุทยานไทรทองเนาะ ทางตรงนี้จะเป็นของทรัพย์มงคลเนาะค่ะนี่ นะ อันนี้ก็หมู่บ้านทรัพย์มงคล ตรงนี้ก็จุดขายของป่าเนาะค่ะเนาะ